นี่หนักลงน้ำเลยตัวไม่จะเท่านี้
พี่น้องครับ เราจะมาทอดแหกันนี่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 ดูลักษณะการจับก่อน จับแบบนี้นะครับ จับแล้วก็ทบนะฮะทบดูว่าเนื้อแหเหลือเยอะไหม นี่อย่างนี้โอเค จับให้ได้ประมาณนี้นะครับ นะฮะแบ่งสามส่วน พาดศอกหนึ่งส่วน นะฮะ หลังจากพาดศอกเสร็จแล้วนะฮะแบ่งอีกสองส่วนจับแบบนี้ครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้จับหน้า จับหน้าแล้วก็จับหลังอย่างนี้ครับ นี่นะฮะพี่น้อง ทำแบบนี้ฮะ หนึ่ง สอง สามโอเคเดี๋ยวกล้องจะย้ายมาทางนี้นะฮะ ดูนะฮะกล้องจะย้ายแล้วนะครับ แล้วดูจังหวะนะฮะว่าแหเนี่ยจะงามขนาดไหนพี่น้องเอ๋ย one
เต็มที่เต็มที่
two
ไม่เห็นหน้า
three
ปลาไม่ขึ้นเลย
โอ้ อลังการ
ปลายังไม่ขึ้นเลยเอาซะแล้ว
สุดยอด
อลังการมากพี่น้องเป็นไงครับบาน ทำแบบนี้ได้สามครั้งหมดแรง
โอ้
แหหนักมาก
พี่พี่
เฮ้ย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 อ่ะปลาขึ้นฮะปลาขึ้นพี่น้องขึ้นอยู่ในแห
มึงเนี่ยเดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวคอยดูฝีมือวิปลาส
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอา
น้ำลึกป่ะ
ไม่เลิก
ไม่ลึก
เหยียบเผาเลย
ยืนได้ยืนได้อันนี้ยืนได้
เหยียบเผาเลย
ปลาเยอะเอาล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 ะ
โอ้ตัวนั้นได้ลุ้นเลยเหรอ
เอาแล้วเอาละครับ ทิศโซแล้วครับ โอ้โห
เอาละเอาละเจอกันเออ
ย
ได้ลุ้นปุ้มใหญ่เลย
เอ้ยมันมันขึ้นจริงๆนะเนี่ย
ขึ้นจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตีนก่อน
นี่ดูตีนก่อน ถ้านั้นก็เข้ากลางแหละ
ใหญ่นะ
ถ้าไม่นั่นก็ออก
หมอ
เพราะว่ามันอยู่ตีนแหพอดี
หมอหมอตะกี้มันอยู่ตีนพอดีนะ
อืมอยู่ตีนพอดี
ปลามันนอน
ต้องงานนั้นมันเป็นคุยดินอ่ะลองดู
อืมดินไม่
ไอ้ตรงนี้มันเป็นทรายค่อนข้างค่อนข้างแข็ง อ่ะ
ไม่แน่หรอกได้ลุ้นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูคัดไปยัง
ยัง
คัดไปก่อนแล้วก็